งานประดิษฐ์ เป็นการนำวัสดุหรือเศษวัสดุที่มีในบ้านนะคะ หรือว่าหาได้ง่ายในท้องถิ่นนะคะ นำมาทำเป็นของเล่นของใช้หรือของตกแต่งต่างๆนะคะ ขอยกตัวอย่างเช่นขวดน้ำพลาสติกนะคะ ก็สามารถนำมาทำเป็นรถของเล่นได้นะคะ กระดาษนะคะ และวัสดุธรรมชาตินะคะ อย่างเช่นดอกไม้อย่างเงี้ยนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะนำมาทำเป็นผลงานจากความคิดสร้างสรรค์ได้นะคะ อาจจะทำเป็นที่คั่นหนังสือนะคะ เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ต่อไปได้ เชือกฟางนะคะ ที่เราเห็นบ่อยๆนะคะ นักเรียนเชื่อไหมคะว่าสามารถนำมาทำเป็นดอกไม้ประดิษฐ์นะคะ แล้วก็ปักลงในแจกันได้อย่างสวยงามเลยนะคะ ค่ะสาระการเรียนรู้ในเรื่องของงานประดิษฐ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ หนึ่ง ประเภทของงานประดิษฐ์นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นของเล่น ของใช้ ของตกแต่งนะคะ ประโยชน์ของงานประดิษฐ์นะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่ามีประโยชน์อะไรบ้าง และสุดท้าย การพับกระดาษเป็นของเล่น เชื่อว่าเด็กๆคงจะชื่นชอบนะคะ ในการพับกระดาษนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ หนึ่ง ประเภทของงานประดิษฐ์ งานประดิษฐ์นะคะ จะแบ่งประโยชน์ได้เป็นสามประเภทด้วยกัน นะคะ โดยอันดับแรกคือ หนึ่ง ของเล่น ของเล่นเป็นสิ่งที่ทำให้เราเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ เราสามารถประดิษฐ์เป็นอะไรได้บ้าง อย่างเช่น โทรศัพท์จากเศษแก้วนะคะ กังหันกระดาษนะคะ เราใช้กระดาษนะคะ เอามาทำเป็นกังหันนะคะ เวลาเจอลมก็จะหมุนนะคะ การประดิษฐ์ว่าวนะคะ ก็เป็นของเล่นชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะ รวมทั้งจรวดกระดาษนะคะ เอาเอาไว้สำหรับเป็นเครื่องร่อนได้นะคะ หนึ่งจุดสอง นะคะ ของใช้ คือสิ่งที่เราจะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เราสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะคะ จากสิ่งที่เราประดิษฐ์ ยกตัวอย่างเช่น ถุงผ้านะคะ พัดกระดาษนะคะ กล่องกระดาษเนี่ยเราก็สามารถนำมาประดิษฐ์นะคะ เป็นอุปกรณ์ใส่เครื่องเขียนของเราก็ได้ นะคะ หรือจะทำเป็นที่คั่นหนังสือก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วส่วนที่สามนะคะ คือการนำของประดิษฐ์มาทำเป็นของตกแต่งนะคะ ก็คือสิ่งที่เราเนี่ยสามารถใช้ประดับตกแต่งร่างกาย ตกแต่งอาคารสถานที่ให้สวยงามได้ อาทิเช่น ตกแต่งร่างกายนะคะ ก็จะเป็นสร้อยลูกปัดนะคะ ถ้าเป็นตกแต่งอาคารสถานที่ก็อาจจะเป็นปลาตะเพียนแขวนนะคะ มีดอกไม้ประดิษฐ์ หรืออาจจะทำเป็นเข็มกลัดจากเกล็ดปลาก็ได้นะคะ ทีนี้ต่อไปเราจะมาดูในเรื่องของประโยชน์ของงานประดิษฐ์นะคะ ซึ่งมีเยอะแยะมากมายนะคะ เราสามารถแบ่งได้เป็นข้อดังนี้นะคะ ข้อหนึ่ง ทำให้มีของเล่นของใช้และของประดับเอาไว้ใช้งานได้นะคะ สอง ให้นักเรียนเนี่ยฝึกความมุ่งมั่นและอดทนในการทำงานนะคะ สาม จะช่วยส่งเสริมให้นักเรียนเกิดความคิดสร้างสรรค์นะคะ สี่ ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับครอบครัวนะคะ เพราะว่าสิ่งของสิ่งประดิษฐ์หลายๆอย่างเนี่ยก็สามารถนำมาใช้งานได้จริงๆนะคะ ห้า ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และ หก นะคะ ผู้ประดิษฐ์ก็จะเกิดความภาคภูมิใจในความสามารถของตนเองนะคะ ประเภทที่สามนะคะ การพับกระดาษเป็นของเล่น การพับกระดาษเป็นงานประดิษฐ์อย่างหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้กระดาษมีรูปร่างและรูปทรงตามความคิดของผู้พับนะคะ โดยทั่วไปเป็นการเลียนแบบสิ่งของ หรือว่าสิ่งมีชีวิตนะคะ ให้ใกล้เคียงกับของจริงนะคะ ในการพับกระดาษให้สวยงาม ทนทานและเรียบร้อยเนี่ย ก็ต้องพับให้เรียบ สังเกตขอบและมุมต่างๆ ของขั้นตอนการพับให้ถูกต้อง ฝึกการใช้ปลายนิ้วนะคะ และเล็บในการกรีดกระดาษและจับมุมต่างๆให้คม เพียงเท่านี้นักเรียนก็สามารถที่จะพับกระดาษได้ออกมาอย่างสวยงามแน่นอนค่ะ ตัวอย่างของงานพับกระดาษนะคะ ก็สามารถที่จะทำเป็นรูปสัตว์ต่างๆได้นะคะ ในนี้ก็จะยกตัวอย่างเช่นกระต่ายนะคะ มีสุนัขนะคะ มีปลา มีดอกไม้นะคะ มีนกนะคะ แล้วก็มีรูปหัวใจด้วยนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการพับกระดาษเป็นของเล่นนะคะ ก็จะมีนะคะ หนึ่ง ดินสอนะคะ ดินสอนี้จะใช้สำหรับร่างแบบนะคะ งานประดิษฐ์ ก็ควรเลือกจะใช้ดินสอที่มีความเข้มนะคะ ตั้งแต่ สองบี ขึ้นไปเพื่อให้เกิดความชัดเจนและมองง่ายนะคะ สอง กระดาษนะคะ กระดาษเนี่ยก็จะใช้สำหรับทำชิ้นงานนะคะ ที่มีหลายรูปแบบ ทั้งในแบบที่มีลวดลายและไม่มีลวดลาย แบบชนิดหนาและแบบชนิดบางนะคะ ก็ต้องเลือกใช้ให้ถูกต้องนะคะ สาม กาวนะคะ ใช้สำหรับติดชิ้นส่วนต่างๆของงานพับกระดาษเข้าด้วยกันนะคะ หรือว่าติดชิ้นส่วนตกแต่งนะคะ ในงานพับกระดาษนะคะ สี่ กรรไกรนะคะ กรรไกรก็ใช้สำหรับตัดกระดาษนะคะ ให้เป็นรูปร่างต่างๆตามที่เราต้องการนะคะ และ ห้า ไม้บรรทัดนะคะ ใช้สำหรับขีดเส้นหรือว่าวัดระยะนะคะ หรือว่าวัดขนาดนะคะ เพื่อจะได้ความถูกต้องนะคะ สามจุดสอง วิธีการพับกระดาษเป็นของเล่นนะคะ หนึ่ง การพับกระดาษเป็นจรวด วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ หนึ่ง กระดาษสีชนิดบาง สอง ดินสอ สาม ดินสอสี สี่ กรรไกร ห้า ไม้บรรทัด วิธีทำนะคะ หนึ่ง พับกระดาษเข้าหากึ่งกลางตามรอยเส้นประ สอง กำหนดแนวพับแล้วพับปลายแหลมเข้าตามลูกศรชี้นะคะ สาม กำหนดแนวพับอีกครั้ง แล้วพับออกตามลูกศรชี้ สี่ พับครึ่งเข้าหากัน ห้า กำหนดแนวพับและพับปีกลงตามเส้นของลูกศรที่ชี้ลงนะคะ หก ใช้ดินสอสีตกแต่งจรวดให้สวยงามตามใจชอบเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นการพับกระดาษเป็นตัวหนอนนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็จะมี หนึ่ง กระดาษสีชนิดบางนะคะ สามสี สอง กาว สาม ไหมญี่ปุ่น สี่ กรรไกร ห้า ดินสอ หก ไม้บรรทัด วิธีการทำนะคะ หนึ่ง ตัดกระดาษสีนะคะ กว้างประมาณ สาม เซนติเมตรนะคะ ยาว เจ็ดสิบ เซนติเมตร จำนวน สอง แผ่นนะคะ สอง นำปลายกระดาษมาทับกันโดยวางตั้งฉากกันนะคะ สาม พับกระดาษไปทางด้านตรงกันข้าม โดยทับกระดาษอีกแผ่น สี่ พับกระดาษทั้งสองแผ่นทับกันจนสุดปลายกระดาษ ห้า ทำหัวหนอนโดยตัดกระดาษเป็นรูปครึ่งวงกลมนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง สิบ เซนติเมตร แล้วพับเป็นกรวยนะคะ ติดกาวในส่วนที่เกยกันนะคะ หก นำหัวหนอนนะคะ รูปกรวยมาทากาวและต่อเข้าด้วยกับตัวหนอนนะคะ เจ็ด ทำปากหนอนนะคะ โดยตัดกระดาษสีส้มเป็นรูปครึ่งวงกลม เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ ห้า เซนติเมตรนะคะ พับเป็นรูปกรวยนะคะ ตามขั้นตอนแบบหัวหนอนเลยนะคะ จากนั้นทากาวส่วนที่เกยทับกันนะคะ ด้านในกรวยนะคะ จากนั้นสวมเข้าที่ปลายหัวหนอนนะคะ และสุดท้ายนะคะ ตกแต่งตานะคะ โดยการตัดกระดาษสีน้ำเงินนะคะ เป็นรูปวงกลมนะคะ ทากาวติดที่หัวหนอนนะคะ ในส่วนหางตกแต่งด้วยการติดกระดาษสีเขียวนะคะ เจาะรูร้อยไหมญี่ปุ่นนะคะ ที่ปากหนอน แล้วก็นำไปลากเล่นนะคะ เป็นอันจบนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาพับกระดาษเป็นน้องแมวน้อยกันนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็จะมีหนึ่งกระดาษสีชนิดบางนะคะ สอง ดินสอสี สาม ดินสอ สี่ กรรไกร ห้า ไม้บรรทัด ทีนี้วิธีการทำนะคะ หนึ่ง ตัดกระดาษเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบ เซนติเมตร แล้วพับครึ่งตามภาพนะคะ สอง พับมุมด้านล่างขึ้นนะคะ ซ้อนกันทั้งสองแผ่นนะคะ สาม พับมุมกระดาษด้านบนทั้งสองด้านนะคะ ลงมาตามรอยปรับ นะคะ สี่ พลิกด้านหน้านะคะของกระดาษขึ้นจะได้โครงหน้าของหน้าแมวแล้วนะคะ และสุดท้ายนะคะให้ใช้ดินสอสี วาดหน้าตาของน้องแมวนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามค่ะ อ่า ต่อไปเราจะมาพับกระดาษเป็นเรือลำน้อยกันนะคะ เอาไว้ลอยเล่นกันนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีอย่างเดียวค่ะ ก็คือกระดาษสีชนิดบางนะคะ ทีนี้วิธีการทำก็คือ หนึ่ง เตรียมกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ พับเป็นสามเหลี่ยมให้เสมอกันนะคะ จากนั้นนะคะ สอง พับปลายลงมาให้มุมชนกันนะคะ สาม พลิกด้านหลังนะคะ แล้วก็พับปลายลงมาเช่นเดียวกันนะคะ สี่ เปิดกระดาษบนคู่พับ ขึ้นไปแล้วก็รีดให้เรียบนะคะ ห้า พลิกไปพับด้านหลังขึ้นมาด้วยนะคะ หก สอดนิ้วเข้าไปในฐานของสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็ให้ปลายแหลมนะคะ ที่วงกลมเอาไว้นะคะ มาทับกันนะคะ เหมือนในภาพนะคะ เจ็ด แยกปลายกระดาษนะคะ ด้านบนออกจากกันนะคะ จากนั้น แปด รีดให้เรียบนะคะ และสุดท้ายก็ทำการจัดทรงของเรือให้สวยงามนะคะ เพียงเท่านี้ก็จะได้เรือแล้วนะคะ จบแล้วค่ะ